สวัสดีครับมาพบลุงอ้วนเจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ อ่าวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดู อ่าการติดตั้งประตูสแตนเลส นะว่าประตูสแตนเลสเนี่ยก็ติดกันยังไงนะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะ อ่าประตูใหญ่เนี่ยกว้าง สี่จุดห้า เมตรนะ ส่วนรั้วประตูเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดช่องช่องละสองเมตรนะ ราคารวมติดตั้งเบ็ดเสร็จเนี่ยก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะเดี๋ยวไปดูกัน นะว่าเขาติดตั้งกันยังไง นะ อ่าก่อนหน้านี้สามวันเนี่ยช่างเขาจะออกมาเทปูน อ่าเทคาน อ่าเทคานฝังรางไว้ก่อน นะเพื่อให้ความแข็งแรงของปูนเนี่ยมันแข็งแรงอ่า อ่าพอวันที่สี่เขาก็ออกมาติดตั้งละ นะเป็น รางสแตนเลสเลยนะ เป็นสแตนเลสกลมยาวเลย นะ เดี๋ยวอ้วน พาเดินดูนะ ช่อง รั้ว สแตนเลส ช่องละสองเมตรนะ โครงของ ช่อง รั้วเนี่ย โครงมันเนี่ยขนาดนิ้ว นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง นะ โครงของมันเนี่ยนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง แล้วก็ช่องลายเนี่ยเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีฝาครอบที่เป็นสแตนเลส ก็เป็นทรงที่นิยมกันนะตอนนี้ นะ ช่างก็เริ่มเลย นะ ยกขึ้นไปทาบแบบ วัดระดับฉาก นะต่างๆให้อยู่ในระดับ ในแนวที่ อพอดีแล้วช่างใหญ่ก็ mark mark ตำแหน่งเพื่อ เจาะรูฝังพุกเหล็ก นะ ช่างเขาก็จะ เตรียมตัวเจาะฝังพุกเหล็กละ ประตูสแตนเลสตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันมาก นะ เนื่องจากว่า เนื่องจากปัญหาที่ ที่ นั่นก็น้อยมากคือ อการเป็นสนิม <laughs> แทบไม่มีเลยนะสแตนเลสเนี่ยเขาจะไม่เป็นสนิม ซึ่งสมัยก่อนนี้ก็จะนิยมใช้เหล็กนะแต่ทุกวันนี้ก็ มานิยมเป็นสแตนเลสกันหมดละ นะ น้ำหนักเบาไม่เป็นสนิม นะแล้วก็ เงางาม สวยงามไปตลอดไม่ต้องทาสี นะอันนี้คือข้อดีของประตูสแตนเลสนะ ช่องรั้วสแตนเลส ดูไปเรื่อยๆ ลุงอ้วนอาจจะมี ปรับ speed นิดหน่อยเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกิน นะ ทุกทุกขั้นตอนนี้ต้องจับฉากจากระจับระดับหมด เพื่อให้อยู่ในแนว ระดับเดียวกัน เป็นทีมงานของช่าง ช่างแผนนะ พิกัดก็จังหวัดร้อยเอ็ด นะ ส่วนเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวลุงอ้วนจะลงให้ นะใครที่สนใจใครที่ยังออยู่ในพิกัด จังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียงนะสามารถติดต่อช่างได้ นะราคาย่อมเยาช่างบอกนะ ทำงานคุณภาพราคาย่อมเยานะ ช่างก็จะฝังพุก แล้วตอกให้แน่น แล้วก็ใช้ประแกเนี่ย ไขเพื่อให้ น็อตมันแน่น ตัวพุกตัวนี้มันจะเป็นตัวที่จะ ยึดประคองกับ โครงของ รั้ว นะให้มันแข็งแรง รับประกันความแข็งแรง ช่างบอก ก่อนติดตั้งก่อนเชื่อมก็จะมีฝาครอบ ตัวครอบ เป็นตัวครอบสแตนเลส นะสวยงาม เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วลุงอ้วนจะถ่ายให้ดู นะ อุปกรณ์ที่ทำการเชื่อมต่อเชื่อมนี่เนี่ยก็ก็เขาเรียกว่า อุปกรณ์ที่เชื่อมสแตนเลสโดยเฉพาะนะ หรือตู้เชื่อมที่เรียกว่าตู้อาร์กอน นะเป็นอาร์กอนนี่คือก๊าซชนิดหนึ่ง นะ สาสามารถเชื่อมสแตนเลส นะ ด้วยลวดเชื่อมสแตนเลสนะ เชื่อมเสร็จแล้วก็จะเงางามเป็นเนื้อสแตนเลสเลยอ่ะพูดง่ายๆ นะบางคนอาจจะไม่เคยเห็น อ่าอันนี้ก็เป็นตู้เชื่อม อ่าอันนี้เป็นถัง อาร์กอน นะ แล้วก็มีหัวเชื่อมนี่คืออุปกรณ์ของเขา นะ อาจจะไม่เหมือนตู้เชื่อมเหล็กทั่วไป นะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ตู้นี้มันเป็นตู้เชื่อม เฉพาะนะเป็นตู้เชื่อม สแตนเลสตู้เชื่อมอลูมิเนียม นะสามารถเชื่อมได้ นะ อ่าพอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีฝาครอบปิด ตรง ตัวยึด เรียบร้อยสวยงาม เข้าไปปิดพอดี นะ หลังจากปิดแล้วก็เชื่อมติดอีกทีหนึ่ง ดูไปเรื่อยๆนะ อ่าทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอน ติดประตูละทีนี้ ขั้นตอนแรกก็คือติดตั้งเสาประคองประตูก่อนอ่ะก่อนที่จะยกประตูมานะ <laughs> เดี๋ยวมันจะล้มใส่ นะ อ่า เสาคอประคองประตูเนี่ยนะ อ่ามีขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งคูณ นะ ก็ถือว่าแข็งแรง นะ เป็นเสาสแตนเลสนะ อันนี้เป็นโครงของ เสาประคอง นะ โดยที่ฝังยึดกับ เสารั้วประตูเราเนี่ยแหละนะ เสาตัวนี้ก็จะมีความสำคัญคืออ่าป้องกันอ่าประตูล้ม ประตูล้มทับ นะถ้าติดไม่แข็งแรงเนี่ยคือคือ อันตรายนะ นะ ส่วนช่างอีก หน่วยหนึ่งก็จะเป็นเก็บงานละขัด ขัดเงา นะขัดเงาของจุดที่เชื่อมมันจะมีรอยดำรอยเชื่อมช่างเขาก็จะขัด ด้วยยาเขียว หรือไขปลาวาฬสีเขียวนั่นเอง ใช้ขัดสแตนเลสโดยเฉพาะ
ไอตัวที่ขัดเขาเรียกอะไร
ยาเขียวครับ ยาเขียว
ไขปลาวาฬเหรอ
ไอ้ประมาณนั่นแหละแต่ช่างเราเรียกยาเขียวโอนิยมเรียกยาเขียว
อ๋อ อ๋อช่างเขาเรียกยาเขียวจริงๆมันคือไขปลาวาฬ
ประมาณ
อ่าขอถ่ายอันนี้ไอ้ผ้าเหรอ
เป็นผ้าครับ
อ๋อผ้าสำหรับขัดสแตนเลส
ก็จะมีผ้าสำหรับขัดสแตนเลสโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีน้ำยา ขัดเขาเรียก ยาเขียว หรือภาษา ทั่วไปก็คือไขปลาวาฬ สีเขียว นะ มาดูอีกมุมหนึ่ง ช่างก็ เจาะพุฝัง เข้าไปในเสารั้ว นะ เพื่อจะยึดขาฉาก ยึด เสา เสาประคอง ให้มันแข็งแรง นะ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง นะ ถ้าไม่แน่นหรือไม่แข็งแรงเนี่ย ทำให้ประตูมันล้มได้ นะเป็นอันตรายนะ จุดนี้ ต้องต้องเน้นความแข็งแรงเป็นพิเศษ นะ เพราะประตูเขาจะอยู่ในในช่องกลางระหว่าง เสาตรงนี้ ถ้าเสาตรงนี้ไม่ล้มเนี่ยประตูไม่มีทางล้มได้ นะ ติดตั้งเสาตรงนี้ต้องได้ฉาก ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ถ้าไม่งั้นประตูเราจะ เวลาเข็นประตูมันจะเอียงนะ แล้วทำให้มันฝืด นะ ช่างเขาบอกนะ <laughs> ลุงอ้วนลุงอ้วนถามช่าง ดูนะ อันนี้ก็จะเชื่อม ทั้งจุดล่างจุดบนเลยนะเพื่อความแข็งแรง ทีมช่างนี้เขาก็ถือว่า เน้นเป็นพิเศษ จุดไหนสำคัญมากสำคัญน้อย เชื่อมอาร์กอน เพื่อความแข็งแรง อ่าก็ได้เวลาที่จะยกประตู ลงละ นะเดี๋ยวมาดูกันว่า ยกใส่เข้าไปยังไง ประตูก็จะอยู่เข้าไปใน ออยู่เข้าไปตรงกลางระหว่างเสาประคองนี่แหละนะ โดยมีล้อทั้งสองชุด นะ ล้อก็จะเป็นล้อสแตนเลสเหมือนกัน นะ ทุกอย่างนี้เป็นสแตนเลสหมดเลย วางตำแหน่งได้พอดีเป๊ะเลย นะ แผ่นสีที่เป็นลายไม้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่สแตนเลส นะ อ่าหลังจากยกประตูเข้าไปเรียบร้อยก็จะใส่ล้อประคองแล้วทีนี้อ่า อ่า มันคือล้อประคอง อ่าประคองประตูไม่ให้ลื่นล้มออกนอก อ่ารางอ่า รางประตู นะ ล้อประคองตรงนี้ก็จะน็อตก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกัน เขาจะประคองประตูไม่ให้มัน หนีศูนย์ของมัน ใครดูคลิปลุงอ้วนก็เอาไว้เป็นแนวทางนะ เพราะว่าเอ้ยบางคนก็ไม่เคยเห็นเลยว่าเอ้ยเขาติดตั้งเต็มรูปแบบเนี่ยเขาทำยังไงนะวันนี้ลุงอ้วนพามาดู นะ ติดตั้งประตูสแตนเลสเต็มรูปแบบ นะ หลังจากติด ล้อประคองแล้ว ก็จะมาวางตำแหน่ง เบรกประตู นะ เขาจะมี ตัวสแตนเลสมา เป็นตัวเบรกประตูไม่ให้มันเลย นะ พอมาถึงปุ๊บมันก็จะมา ชนตรงนี้ก่อน เห็นไหม ก็จะมาสุดตรง โดนล้อพอดี ส่วนข้างหน้าก็ดูระยะว่า เวลาเปิดแล้วมือมือมันไปโดนกับเสาประคองไหม นะ อพอเสร็จ ก็มา ตั้งเสากันกระแทกกันชน อีกต้นหนึ่ง เสากันกระแทกด้านหน้า ต้นนี้ก็ สำคัญไม่แพ้กัน นะ เพราะว่าเสาประคองต้นเนี้ยเสากันกระแทกต้นเนี้ย ต้องให้แข็งแรงที่สุดนะ จะเป็นเสากันกระแทก พอเลื่อนมาสุดปุ๊บเนี่ยมันจะมา ชนมาหยุดตรงนี้พอดี นะ ลุงอ้วนถึงบอกว่าไอ้เสาต้นเนี้ย ความแข็งแรงต้องมาที่หนึ่ง นะ ขนาดของเสาก็ หนึ่งนิ้วครึ่ง คูณสามเมตร นะเอ้ยโทษดี หนึ่งนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วนะ อ่าเป็นสแตนเลสกล่อง ก็ถือว่า ขนาดที่พอดีสวยงาม นะ โครงของประตูก็ ขนาดเหมือนกันคือนิ้วครึ่งคูณสามนิ้ว ทำโครงประตู แล้วก็ระยะห่างของ แผ่นกล่องกล่องลายไม้ นะก็ห่าง ที่สองเซน นะขนาดสองเซนติเมตร ตอนนี้ช่างกำลัง ติดตั้ง เสากันกระแทก ให้แข็งแรง จุดที่มีการ ยึดกับเสาเนี่ย จะใส่ตัวครอบหมดเลย นะเพื่อให้มันดูเรียบร้อยสวยงาม เก็บ รอยเชื่อมเก็บหัวน็อตต่างๆ นะ ให้ดูเรียบร้อย ส่วนช่างก็จะตามเก็บ เรื่องความเรียบร้อย ขัด ในจุดที่เชื่อมทุกจุดเลยนะที่มีการเชื่อม ขัดให้เป็นเนื้อสแตนเลส พอตั้งเสาเสร็จก็ใส่หูช้าง เพื่อคล้องกุญแจแล้วทีนี้ หูช้างก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกัน เพื่อความคงทน เอาไว้คล้องกุญแจทั้ง ข้างนอกข้างในเลย นะ ทีนี้ก็ ขัดเรียบร้อยก็ดึงพลาสติกที่ ติดกันรอย ของกล่องอลูมิเนียมลายไม้ ความสูงของประตูก็เมตรเจ็ดสิบ ความกว้างของประตูก็สี่เมตรห้าสิบ สูงเมตรเจ็ดสิบ ส่วนรั้วนี่ก็ สองเมตร สูงหนึ่งสูงเก้าสิบเซน นะ ช่อง รั้วนี่ก็เจ็ดช่อง นะช่องละสองเมตร ส่วนประตูนี่ก็ สี่จุดห้า เมตร สี่เมตรห้าสิบ สูงเมตรเจ็ดสิบ นะอันนี้คือ รั้วที่ทำวันนี้ นะ อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนถ่ายให้ดู ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็ ใครที่ อยากจะทำอ่าก็ดูคลิปลุงอ้วนได้เป็นแนวทาง นะ ว่าเอ้ยอยากทำไหมประตูแบบนี้ ราคาแบบนี้นะ หรืออยากได้ที่ทรงอื่นก็มีเลือกเยอะแยะ นะ นี่เลือกกันเยอะแยะ อ่าพอเลื่อนมาสุดปุ๊บ ก็จะมาชนที่ อ่าเห็นไหมมันจะมันจะชนพอดีเลย เนี่ยลุงอ้วนถ่ายดูหลังจากเสร็จเรียบร้อย อ่าส่วนด้านหน้าก็จะมีตัวเบรกประตูเหมือนกัน เสากันกระแทก อ่าเลื่อนดูว่ามัน โอเคไหม นะใครที่อยากทำ แนวนี้ นะก็ดูคลิปลุงอ้วนเป็นตัวอย่างก็ได้ นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหน นะ ลุงอ้วนเอา วิธีทำมาให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะวันนี้ สามารถดูเป็นตัวอย่างนะ ได้ว่าอยากทำเป็นแบบนี้ สีนี้อะไรพวกนี้ช่างเขาก็จะมีให้เลือก นะ ส่วนราคานี้ก็คุยกับทางช่างเองเดี๋ยวลุงอ้วนจะ ลงเบอร์โทรและทีมงานไว้ข้างล่าง ทีมงานช่างแผน นะพิกัดก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด นะ ก็สามารถติดต่อได้ นะราคาก็คุยกันเอง นะ เพราะว่าขนาดของประตูขนาดความสูงต่ำเนี่ยมีผลกับราคาหมดนะ โอเค ใครที่ชอบคลิป แนวสาระแนวช่างแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วย ลุงอ้วนจะได้หาคลิป ใหม่ๆที่มีสาระ คลิปบ้านคลิปเครื่องเสียงรถยนต์ คลิปท่องเที่ยวต่างๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีครับ